ถ้าพวกเราชาวพุทธเชื่อในกรรมเชื่อในผลของกรรมไม่ได้ไปเชื่อในลัทธิงมงายต่างๆเชื่อว่าเราได้สร้างธรรมในสิ่งใดก็จะได้รับผลในสิ่งนั้น นี่ก็ถือได้ว่าเป็นพุทธบริษัทอย่างแท้จริง ถ้าหากว่าเราทำแต่กรรมดีจนจิตใจสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนได้ฝึกจนได้ปฏิบัติสมถภาวนาพิจารณาให้เห็นแจ้งในธาตุสี่ขันธ์ห้า ให้เห็นเป็นไปตามความเป็นจริงของธาตุของขันธ์ ว่าขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราไม่ควรที่จะมาหลงกับความยึดมั่นถือมั่นทำจิตให้เป็นกลางวางจิตให้เป็นหนึ่ง จะไปอยู่ที่ไหนอาศัยอยู่ที่ใด เราก็ตามรักษาจิตรักษาความเห็น เห็นในความเป็นจริงนั่นแหละ รักษาความเห็นวางใจเป็นกลางๆอย่าให้มันลำเอียงไปรักชอบคนนั้นไปเกลียดชังคนนี้ เกลียดคนนั้นหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน อิจฉาริษยาคนนั้น ผู้ใดได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว น้อมนำไปฝึกนำไปปฏิบัติทั้งสมถะและวิปัสสนา ผู้ที่เจริญสมถะและวิปัสสนานั้นเขาจะไม่เป็นเช่นนั้น จะไม่เป็นเหมือนเช่นคนอื่นจะไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว โชคชะตาเคราะห์หามยามร้ายเขาจะไม่ได้สนใจตรงนี้เขาจะสนใจตั้งแต่การอบรมจิตเฝ้าดูจิต จะตามรักษาจิตของตนให้เป็นกลาง